สวัสดีครับ ฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง ขันติธรรมชำนะกิเลส ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานิสงส์ของความอดทนห้าประการ คือผู้อดทนย่อมเป็นที่รัก เป็นที่ชอบใจของคนเป็นอันมาก เป็นผู้ไม่มากด้วยเวร เป็นผู้ไม่มากด้วยโทษ เป็นผู้ไม่หลงกระทำกาละ ต่อเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานิสงส์ของความอดทนมีห้าประการ อย่างนี้แล มนุษย์ทุกคนล้วนปรารถนาความสงบสุขในชีวิต จึงพากันแสวงหา สิ่งที่จะเป็นที่พึ่งแก่ตนเอง ที่พึ่งที่ระลึก ที่จะนำความสุขมาให้นั้น ไม่ได้อยู่นอกตัวเลย มีอยู่ในตัวของเรา คือพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ปราศจากมลทินคือกิเลสอาสวะทั้งหลาย เมื่อเข้าถึงพระรัตนตรัยแล้ว จะรู้เรื่องราวของชีวิตได้ เพราะใจบริสุทธิ์ ปราศจากนิวรณ์ธรรม เริ่มด้วยการฝึกใจของเราให้หยุดนิ่งอย่างสมบูรณ์ที่ศูนย์กลางกาย ปล่อยจิตให้ดำเนินเข้าสู่เส้นทางสายกลางไปเรื่อยๆ จนกระทั่งลมหายใจบริสุทธิ์เข้าถึงธรรม ก็จะสามารถรู้เห็นสิ่งต่างๆไปตามความเป็นจริงได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในประถมอขันติสูตรว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานิสงส์ของความอดทนห้าประการ คือผู้อดทนย่อมเป็นที่รัก เป็นที่สมบูรณ์ชอบใจ เป็นคนอันมาก เป็นผู้ไม่มากด้วยเวร เป็นผู้ไม่มากด้วยโทษ เป็นผู้ไม่หลงกระทำกาละ และเมื่อตายไป ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อานิสงส์ของความอดทนมีห้าประการนี้แล ความอดทน คือการรักษาสภาวะของใจ ให้เป็นปกติ ว่าจะกระทบกับสิ่งที่พึงปรารถนา หรือสิ่งไม่พึงปรารถนาก็ตาม งานทุกชิ้นในโลกที่ทำสำเร็จขึ้นได้ จำเป็นต้องอาศัยขันติความอดทนเป็นพื้นฐาน พระพุทธองค์ตรัสยกย่องขันติธรรมว่า ยกเว้นปัญญาแล้ว ขันติเป็นคุณธรรมอย่างยิ่ง ให้ดูตัวอย่างหญ้าแพรก ซึ่งอดทนต่อทุกสภาพดินฟ้าอากาศ จึงสามารถดำรงอยู่ได้ จะร้อนหรือหนาวก็ทนได้ ไม่เฉาตาย ในวันไหว้ครู จึงนิยมหญ้าแพรก มาบูชาครู เพราะเป็นสัญลักษณ์แห่งความอดทน ในชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าเราจะเป็นผู้มีความรู้น้อย มีกำลังทรัพย์น้อย แต่ถ้ามีความขยันหมั่นเพียร และความอดทนแล้ว ก็ย่อมประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ความอดทนนี่แหละ จะทำให้เราเป็นยอดคน จะเปลี่ยนจากคนธรรมดา กลายมาเป็นพระอริยเจ้าได้ เหมือนอย่างพระองคุลิมานเถระ ก่อนบวชท่านฆ่าคนมากมาย เพราะหลงเชื่อคำของอาจารย์ ที่คิดจะฆ่าทางอ้อม โดยออกอุบายว่า ถ้าอยากเรียนจบหลักสูตรวิชา ที่จะทำให้ได้เป็นเจ้าโลก ก็ให้ไปตัดนิ้วมือ มนุษย์มาหนึ่งพันองคุลี จึงจะสั่งสอนวิชาความรู้ได้ องคุลิมานเป็นคนฉลาด แต่ไม่ได้เฉลียวใจ อาจารย์ว่าอย่างไร ก็ว่าตาม จึงเที่ยวไปฆ่ามนุษย์ แล้วตัดเอานิ้วมือมาร้อยเป็นพวงมาลัยคล้องคอ จากที่เคยคิดว่าอหิงสกะกุมาร คือกุมารผู้ไม่เบียดเบียนใคร ก็ได้ฉายาใหม่ว่า องคุลิมาน เมื่อฆ่ามนุษย์หนักเข้า อกุศลจิตเข้าครอบงำ ใครเจอก็ฆ่าหมด เพื่อจะเอานิ้วมือมาทำเป็น ที่หวาดผวา ของคนทั้งเมือง ใครได้ยินชื่อองคุลิมาน เป็นต้อง ขนลุกชูชัน ตกอกตกใจเหมือนมัจจุราชจะมาฆ่าเอาชีวิตไปอย่างนั้น เพราะท่านเป็นผู้มีฤทธิเดชมาก แม้นชายฉกรรจ์ รวมกันสิบคนยี่สิบคน เพื่อจะฆ่าท่านก็สู้ไม่ได้ มีแต่ถูกฆ่าตายจนหมดสิ้น ทำให้ชาวบ้าน ที่เคยอยู่กันเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ต้องอพยพหนีเข้าไปอาศัยอยู่ในหมู่บ้านใหญ่ๆ อาศัย มหากรุณาธิคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงเห็นในข่ายพระญาณว่า องคุลิมานผู้นี้เป็นผู้ที่สั่งสมบุญบารมีมาดี เป็น หนึ่งในพระอสีติมหาสาวกของพระองค์ แต่เพราะไม่ได้พบกัลยาณมิตรจึงทำให้ชีวิต ดำเนินผิดพลาดไปฆ่าคน และกำลังจะทำมาตุฆาต คือฆ่ามารดาของตนเอง อันจะเป็นเหตุให้ไปสู่อเวจีมหานรก ต้องชดใช้กรรมอีกยาวนานนับภพนับชาติไม่ถ้วน จึงประสงค์จะให้ท่านหยุดทำปาณาปฏิบาต เปลี่ยนจากผู้ดุร้าย กลายเป็นผู้ กลายเป็นสมณะผู้สงบ หยุดการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตออกไป ในเช้าตรู่ของวันนั้น พระบรมศาสดา ทรงถือบาตร เสด็จออกจากพระคันธกุฎีตามลำพัง ทรงปรากฏต่อหน้าองคุลิมาน ซึ่งกำลังวิ่งไล่มารดาของตนเอง ผู้หวังจะมาเตือนลูกชายให้หนีไปไกลๆ จะได้ไม่ถูกพระราชาจับไปประหารชีวิต เพราะพระเจ้าปเสนทิโกศล พร้อมด้วยทหารมากมาย กำลังกรีธาทัพออกจากพระนคร เพื่อจะมาจับองคุลิมานเพียงคนเดียว เนื่องจากองคุลิมาน ถูกอกุศลเข้าครอบงำเสียแล้ว จึงไม่ได้สนใจว่า ผู้ที่อยู่ข้างหน้าเป็นใคร หวังแต่จะตัดเอานิ้วมือให้ครบหนึ่งพัน จะได้เรียนวิชาเป็นเจ้าโลก เมื่อเห็นว่า มีผู้มายืนขวางหน้าองคุลิมาน จึงเปลี่ยนจากการวิ่งไล่มารดาของตนเอง มาเป็นไล่ล่าพระศาสดาแทนองคุลิมาน ถือดาบติดตามพระพุทธองค์ ไปทาง ประ รุคนาดา พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบันดาลให้อิทธาภิสังขาร แม้นว่าองคุลิมาลจะวิ่งจนสุดกำลัง ก็ไม่สามารถ ทันพระพุทธองค์ผู้เสด็จดำเนินไปตามปกติได้ องคุลิมาลคิดว่า น่าอัศจรรย์จริงหนอ ไม่เคยมีใครเลย เมื่อก่อนแม้นช้างกำลังวิ่ง ม้ากำลังวิ่ง รถกำลังแล่น เราก็ยังวิ่งตามทัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราสู้จนสุดกำลัง ยังไม่อาจทันสมณะ ซึ่งเดินไปตามปกติได้ เมื่อเหนื่อยอ่อนจึงหยุดยืนกล่าวกับผู้มีพระภาคเจ้าว่า สมณะหยุด สมณะหยุดก่อน พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสตอบว่า เราหยุดแล้ว แต่ท่านยังไม่หยุด องคุลิมาลได้ฟังแล้วก็สงสัยจึงทูลว่า ดูก่อนสมณะ ท่านกำลังเดินอยู่กล่าวว่าหยุดแล้ว ซ้ำยังบอกข้าพเจ้าผู้หยุดแล้วกล่าวว่าไม่หยุด ดูก่อนสมณะ ท่านหยุดแล้วเป็นอย่างไร ข้าพเจ้ายังไม่หยุดเป็นอย่างไร พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสว่า ดูก่อนองคุลิมาล เราวางอาชญา ในสรรพสัตว์ จึงชื่อว่าหยุดแล้ว ส่วนท่านไม่สำรวมในสัตว์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้น เราจึงชื่อว่า หยุดแล้ว ส่วนท่านยังไม่หยุด องคุลิมาลเป็นคนมีปัญญา ได้ฟังในลึกซึ้งเช่นนั้น ก็กลับได้สติขึ้นมา จึงทิ้งดาบลงไปในเหวลึก แล้วทูลว่าข้าแต่สมณะ ท่านมาถึงป่าใหญ่ เพื่อจะสงเคราะห์ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า จะละบาปและฟังถ้อยคำของท่าน แล้วจึงทูลขอบรรพชากับพระพุทธองค์ นับแต่ท่านบวชแล้ว เศษกรรมยังตามรังควานท่าน ทั้งกายและใจอยู่ตลอดเวลา เวลาท่านนั่งสมาธิ ก็มีภาพของเจ้ากรรมนายเวร มาตามรังควาน ทำให้ใจไม่สงบ และออกบิณฑบาตในยามเช้า มหาชน ผู้สูญเสียญาติอันเป็นที่รัก เพราะถูกองคุลิมาลฆ่าวันแรกๆ ที่ได้ยินว่าพระองคุลิมาลออกมาบิณฑบาต ก็พากันวิ่งหลบหนีเข้าไปบ้าน เพราะกลัวจะถูกฆ่า ท่านจึงได้แต่อุ้มบาตรเปล่ากลับไปวัด ภายหลังมหาชนเปลี่ยนจากกลัวมาเป็นเกลียด จึงพากันขว้างปาก้อนหินใส่ท่าน บาตรแตกบ้าง หัวแตกบ้าง จีวรเปื้อนเลือด เดินโซกกับวัดพระเชตวัน ช่างน่าเวทนายิ่งนัก พระผู้มีพระภาคเจ้าทอดพระเนตรเห็นท่านองคุลิมาล เดินมาแต่ไกล ได้ตรัสให้กำลังใจว่า เธอจงอดทนเถอะ ผลกรรมที่ได้รับในชาตินี้ ไม่ได้เพียงเศษเสี้ยว ที่จะต้องรับใช้ในมหานรก ซึ่งเผ็ดร้อนกว่านี้มากมายหลายเท่านัก พระองคุลิมาล อาศัยความอดทนมีขันติธรรมเป็นเลิศ มั่นฝึกฝนใจให้หยุดนิ่งไปเรื่อยๆ ในที่สุดท่านก็สมความปรารถนา ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ไม่ต้องเวียนว่ายในสังสารวัฏอีกต่อไป จากเรื่องนี้จะเห็นว่าอาศัยความอดทนเพียงอย่างเดียว สามารถเปลี่ยนจากปุถุชนคนธรรมดา ให้กลายมาเป็นพระอริยเจ้าได้ การจะสร้างบารมีอะไรสักอย่าง ต้องอาศัยความอดทนทั้งนั้น โดยเฉพาะการสร้างบารมีเป็นทีม เพื่อไปให้ถึงที่สุดแห่งธรรมนั้น เราต้องอาศัยกำลังที่สูงส่ง ต้องใช้ความอดทนเป็นตบะธรรมอันสูงสุด พระผู้มีพระภาคเจ้า สรรเสริญว่าขันติคือความอดทน เป็นตบะอย่างยิ่ง อุปสรรคแม้นสูงส่งตระหง่านเทียมฟ้า ก็สามารถพังทลายลงมา ราบเป็นหน้ากลองได้ เพราะอาศัยความอดทนนี่แหละ กิเลสอาสวะต่างๆที่ห่อหุ้มนอนเนื่อง อยู่ในจิตใจ มานับภพนับชาติไม่ถ้วน ก็ถูกกำจัดออกไปได้ ความอดทนเป็นตบะที่แตกเผาให้กิเลสเร่าร้อน เมื่อกิเลสเร่าร้อน ก็หลุดร่อน ออกจากใจของเรา ดังนั้นให้ทุกท่าน หมั่นฝึกฝนอบรมตนเอง ให้เป็นผู้ที่มีความอดทนเป็นเลิศ มีความอดทน เป็นธรรมวุธ ที่จะเอาชนะกิเลสอาสวะทั้งปวง และให้หมั่นนั่งธรรมะ กลั่นกายวาจาใจ ให้สะอาดบริสุทธิ์ หยุดนิ่งเป็นประจำสม่ำเสมอ ทำกันไปจนกว่าจะเข้าถึง พระธรรม กันทุกคน ครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ